นะมหา โอมกัมกนปัตเย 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 นะมหา ลืมตาเห็นองค์พระแม่แห่งความมั่งคั่งพระแม่แห่งเงินตรา พระแม่ลักษมีมาตา หลับตาลงเห็นองค์พระแม่ลักษมีมาตาพระแม่แห่งทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาและบารมี หายใจเข้าลึกๆนึกถึงลักษมีมาตา หายใจออกลึกๆนึกถึงองค์พระแม่ลักษมีมาตา อธิษฐานจิตบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเราท่านโน้มนำญาติธรรมทั้งหลายร่วมกันสวดมันตรามหาบำบัดถึงพระแม่แห่งเงินตรา พระแม่แห่งความมั่งมีสีสุขพระแม่ รัศมีมาตา พร้อมกันนี้จะสวดมันตราอักขระโบราณ มันตราที่มีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ถึงองค์พระแม่รัศมีมาตา โน้มนำญาติธรรมระลึกถึงองค์พระแม่รัศมีด้วยการสวดลักษมีกายตรีมันตราโดยพร้อมเพรียงกันณโอกาสนี้เธอ โอมมหาลักษมีชวิตมหิ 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 วิษณุปัตถินจทีมหิ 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 ตันโนลัชมีประโชดยา ตันโนลัชมีประโชตยา ตันโนลัชมีประโชตยา หายใจเข้าลึกๆนึกถึงความมั่งมีสีสุข เงินทองกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณมากขึ้นมากขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ เงินทองกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณการงานอาชีพความก้าวหน้าพึงหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราท่านระลึกถึงองค์พระแม่รัชมีมาตาขอพรของท่านขอรังสีมหาเดวีจากพระองค์ท่าน ความโชคดีพึงหลั่งไหลมาสู่ชีวิตของคุณในวันนี้พรุ่งนี้ด้วยเธอ โอมมหาลัชมีจวิตมหิ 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 วิชนุปัตถินจทีมหิ วิชนุปัตถินจวิตมหิ ตันโนลัชมีประโชตยา ตันโนลัชมีประโชตยา หายใจเข้าลึกๆนึกถึงองค์พระแม่รัชมีมาตา หายใจออกลึกๆนึกถึงองค์รัชมีมาตาพร้อมกันนี้สวดมันตรามหาบำบัดพร้อมกันอีกหนึ่งจบนะครับระลึกถึงเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในวันนี้พรุ่งนี้จากองค์พระแม่รัชมีมาตา โอมมหาลัชมีจวิตมหิ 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 วิชนุปัตถินจทีมหิ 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 ตันโนลัชมีประโชตยา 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 วันนี้ต้องขอขอบคุณญาติธรรมนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ในช่วงของมันตรามหาบำบัดการสวดบูชาถึงองค์เทพเทวา การรับรังสีมหาเทพมหาเดวีในทุกๆวัน กิจวัตรประจำวันของเราท่านคือการสวดมันตรา สวดมนต์อยู่เป็นนิจจิตของท่านจะมีพลังเข้มขลังและมีความสำเร็จในชีวิต การปฏิบัติให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาไม่ใช่สิ่งที่ยากอีกต่อไปนะครับ ติดตามสวดทุกวันการปฏิบัติบูชากับรายการของกูรูดร.หมายทางช่อง 8 TCC TV พูดได้เป็นประจำนะครับ ก่อนจากกันอยากจะบอกว่าชีวิตของเรานั้นคำว่าคนในพจนานุกรมคำว่าคนต้องมีคำว่าสู้อยู่ด้วย ไม่สู้เมื่อไหร่เราจะชนะ เราต้องสู้ทุกครั้งที่เรายังมีลมหายใจนะครับ พรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่เก่าเวลาเดิมวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากกูรูดร.หมายนมัสการ นี่ก็คือเรื่องราวของการปฏิบัติบูชานะครับ บอกแล้วว่าแนวทางการปฏิบัติให้เข้าถึงองค์เทพเทวานั้นมีด้วยกัน2แนวทาง คือ 1. อามิสบูชา การถวายซึ่งเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ น้ำ นม ดอกไม้ กำยาน หรือไฟอารตี สิ่งเหล่านี้คืออามิสบูชาที่เราจะต้อง พยายามนอบน้อม แสดงออกให้ เข้าถึงองค์ท่านเป็นประจำ บางท่าน ปล่อยให้หิ้งบูชาองค์เทพก็ดี นะครับ ว่างเปล่า รกลุงลังไม่ได้สนใจ แต่ใครถามก็บอกว่านับถือและบูชา แต่ท่านไม่สามารถที่จะก้าวผ่านได้ก็คือคำว่าอามิสบูชา น้ำบางทีตั้งไว้1อาทิตย์ไม่ยอมเปลี่ยน คนเราจะทานอาหาร ยังต้องเปลี่ยนมื้ออาหาร ท่าน ถวายนม ตั้งเอาไว้ในวันแรก ไปจนถึง7วันนมบูด นมขึ้นราก็มีบางท่านไม่ได้สนใจตรงนี้ ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อแรกท่านจะต้องก้าวให้ผ่านคืออามิสบูชาการสม่ำเสมอ การถวายซึ่งเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ คือการนอบน้อม ปฏิบัติบูชา นะครับ อย่างถูกต้องท่านจะได้ผลลัพธ์กลับมาในชีวิตของท่านทันตาเห็นเลยทีเดียว ข้อ2คือการปฏิบัติบูชา บอกแล้วว่าการปฏิบัติบูชานั้นก็คือการนอบน้อมเคารพ นับถือองค์เทพเทวาเป็นหนึ่งเดียว ใจของท่าน กับญาณจิตขององค์เทพรวมเป็นหนึ่งเดียว ติดต่อสื่อสารกัน เหมือนคนเราเวลาพูดคุยกันท่านดูนะครับว่าเวลาเราคุยกับใครเราต้องมองตาคนคนนั้น คนจีนได้เคยพูดเสมอว่าใครที่พูดจาและไม่มองหน้ามองตากันคือคนที่ไม่จริงใจ ไม่ sincerity กันเลย องค์เทพก็เช่นเดียวกัน ท่านชอบให้เรา นะครับ ประสานสายตาหรือ eye contact ประสานตาไม่พอต้องประสานใจด้วย สวดมนต์อย่า สวดเป็นนกแก้วนกขุนทองบางท่านบอกว่าสวดทุกวัน สวดเก่งมากอักขระเก่งสวดเป็นประจำแต่เข้าไม่ถึงองค์เทพไม่สามารถสัมผัสรับรู้ใดๆกับองค์เทพได้เลยเป็นเพราะท่านสวดโดยขาดความศรัทธาอันแรงกล้า ขาดการปลุกจิตวิญญาณของท่านกับองค์เทพ ขาดการฟื้น นะครับการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีท่านกับองค์เทพนั่นเองนะครับเอาเป็นว่า ท่านค่อยๆตั้งใจปฏิบัติการปฏิบัติบูชาคือการสวดมนต์เป็นประจำ สวดมันตราอยู่เป็นนิจ การนั่งสมาธิ meditation การปฏิบัติบูชาก็คือการทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันถ้าเป็นไปได้นะครับวันละเล็กวันละน้อย5นาที10นาทีก็ไม่รบกวนเวลาของท่านก่อนท่านจะนอน ท่านยังมีเวลาคิดอะไรอื่นๆเพราะฉะนั้นจะไม่มีเวลาที่จะสวดถึงองค์เทพเชียวหรือเพราะฉะนั้นอย่าอ้างว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลานะครับท่านยังกินข้าวได้วันละ3มื้อ แค่ท่านเอ่ยพระนามองค์เทพ วันละ1นาที2นาทีไม่ได้มากมายเลยเพราะฉะนั้นหยุดที่จะอ้างว่าไม่มีเวลาสวดมนต์นะครับไม่มีเวลานั่งสมาธิ ถ้าท่านเป็นคนที่นั่งสมาธิไม่ติดจะใช้วิธีการนอนสมาธิก็ได้ เช่นบริกรรมชื่อองค์เทพหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้านึกถึงชื่อองค์เทพหายใจออกนึกถึงชื่อองค์เทพบริกรรมอย่างนี้เรื่อยๆจนเราหลับ เขาเรียกว่า นะครับนอนสมาธิ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยเพราะฉะนั้นติดตามรายการนี้มันตรามหาบำบัดจะให้ท่านได้มีประสบการณ์แปลกใหม่ในการ นะครับปฏิบัติให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อโน้มนำชีวิตของท่านสู่ความสำเร็จต่อไป เวลาหมดเวลาซะแล้วนะครับเรากลับมาติดตามในช่วงของมันตรามหาบำบัดได้ใหม่กับกูรูด็อกเตอร์หมายที่นี่ที่เก่าเวลาเดิมวันนี้นมัสการ
และนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ถึงคุณภาพเสียงจากผู้ใช้จริงทุกภาคทั่วไทย
เจ้าใจแล้วมั่นใจ ยืนยันเจ้า
ตะกี้มีปัญหาเรื่องผมบาง แต่เดี๋ยวนี้มั่นใจแล้วค่ะ
ใช้แล้วมั่นใจยืนยันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันใหม่ณัฐฐาลอยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ในวงการดูแลเส้นผมของประเทศไทยเนี่ยนะคะกำลังตื่นตะลึงกันอย่างมากมาย อันนี้ก็เนื่องมาจากว่าผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมยี่ห้อหนึ่งกำลังได้รับการกล่าวขานนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยมา confirm ถึงประสิทธิภาพ <laughs> โอ้ย
สวัสดีครับ
นึกว่าใครสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พระเอกตัวจริงของเรา นี่เองนะคะ คุณไทยบรรลือฤทธิ์
ของมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
นี่คุณใหม่ครับ ผู้คนที่ใช้เนี่ยนะครับทั่วประเทศต่างคนก็ต่างไว้วางใจ
ค่ะ
นั่นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ไว้วางใจผมนี่ไงครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วง ผมบาง ตรงกลางศีรษะตรงกระหม่อมผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ไข่ดาวเลยฮะและจากวันนั้นถึงวันนี้ ผมก็กลับมาเป็นเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เหมือนเดิมนะครับที่มีศีรษะดกดำเหลือเกิน ท่านที่ยังลังเลนะครับยังไม่กล้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมคิดโปรเจกต์มาโปรเจกต์หนึ่งครับ
มีโปรเจกต์ด้วย
ครับผม
โปรเจกต์อะไรคะ
โปรเจกต์ผมก็คือ ปฏิบัติการตัววี
พี่ไทยของเราได้ส่งตัวแทนไปยังภาคต่างๆทั่วประเทศ บุกไปสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงถึงบ้าน ปฏิบัติการตัววีของพี่ไทยจะน่าสนใจแค่ไหน หลายๆคนจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนี้กันอย่างไร ทั้งหมดติดตามได้ในรายการวันนี้
ป้าจ๋าเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อก่อนหน้านี้คุณป้ามีปัญหาเรื่องผมยังไงบ้างคะ
มีปัญหาผมแตกแล้ว